สวัสดีครับ วันนี้ครับวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันทุกๆวันจันทร์นะครับ มาแนะนำเรื่องของแนวโน้มทองคำในแต่ละอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนครับ จะได้สามารถนำบทความที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับนำไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับ ขอย้ำนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดถูกผิดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปนี้ดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เริ่มกันเลย จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็สามารถปรับตัวลงนะครับ ได้ตามที่คาดการเอาไว้ ผมได้บอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันยังลงไม่สุดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ลงไปแบบสุดๆเลยนะครับ หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปแตะจุดต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ก่อนที่จะมันสามารถครับดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ มาถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ และปัจจุบันเช้านี้ครับ ทองคำเนี่ยก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญ พร้อมกับค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองสอง บาทต่อดอลลาร์ สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเดาออกแล้วว่า ตอนนี้ทองคำเนี่ยมันอยู่ในสถานะอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนแล้วหรือยังนะครับ ผมก็บอกให้เลยว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มันหลุดลงมาแตะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้ นะครับ แล้วมันมีการ rebound ขึ้นไป ก็หลายท่านคงทราบแล้วว่ามันมันจะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเสมอนะครับ ตอนนี้ ทองคำเนี่ยมัน มาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ หลายท่านก็สงสัยเหลือเกินว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้อีกไหม หรือว่าทองคำจะย่อตัวลงแล้ว หลายอย่างครับ ในวันนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหลายๆเรื่องเลย เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ แล้วก็คำถามที่ถามกันเข้ามาทั้งชาวดอยและชาวเหวนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ทีเดียวเลยละกัน จาก เมื่อกี้นะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำในวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ นะครับ จะมีดังนี้เลย ข้อที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันทองคำเป็นเทรนขาลงระยะกลาง แต่ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่อยู่ ข้อที่สองครับ ข่าวดีสำหรับชาวเหว ในอาทิตย์นี้ครับ เทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ มันเสียสมดุลอย่างหนักเลยนะครับ ทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ย มันย้ายตำแหน่งนะครับ มารอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าไม่ห่างไกลกันแล้วนะครับ โอกาสที่มันจะพลิกเกมเป็นขาลงทั้งระยะกลางและยาวพร้อมกันเนี่ยมีสูง ข้อที่สามครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ถ้าทองคำทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย เทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สี่ครับ จากข้อสองและข้อสามเมื่อกี้ครับทำให้สรุปได้ว่าในอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยจะวิ่ง sideway ไปมานะครับ ย้ำนะครับ อาทิตย์นี้ทองคำจะวิ่ง sideway ไปมาในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับ ทองคำจะวิ่งกันยาวๆข้างนั้นทันที เกมจะพลิกลงหรือจะขึ้นต่อเนี่ยชี้ชะตากันในอาทิตย์นี้เลย ข้อที่ห้าครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ฟลุกจริงๆครับ อาจถึงราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะลงไปแตะถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ข้อที่หกครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนว่า ถ้าท่านใดครับ คิดจะเล่นตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ท่านสามารถเปิดขาย sell ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่ทองคำ rebound ขึ้นไปครับ แล้วยังไม่ผ่านด่านราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ เปิดขาย sell อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้ ค่อย cut loss ทิ้งนะครับ อย่าไปเสียดาย ส่วนท่านที่คิดจะเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ทองคำย่อลงมาเท่าไหร่ครับ ท่านก็เปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลยนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ก็เปิดซื้ออย่างเดียว แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ อันเนี้ยท่านก็ควร cut loss ทิ้งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะทองคำเนี่ยน่าจะลงไปลึกพอสมควร แผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ จะเล่นยังไงดี เอาภาพรวมก่อนนะ ผมบอกแล้วว่าทองคำในที่นี้เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ เล่นได้ทั้งฝั่งซื้อ buy แล้วฝั่งขาย sell นะครับจำให้แม่นก็พอว่าทองคำตอนนี้มันเคลื่อนไหวเข้าสู่กรอบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้ามันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ท่านจะได้เห็นพลุสีเขียวกับน้ำตกสีแดงแน่นอนในอาทิตย์นี้ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยอยู่นะครับ เล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ถือต่อกินกำไรยาวๆเลยครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญได้เลย ข้อที่ห้าครับ ส่วนใครที่รอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมานะครับ แล้วเอ่อเปิดซื้อ buy ขึ้นไปนะครับ หรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้ครับ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญครับ สามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่หกครับ ขีดเส้นตายครับ ให้กับชาวดอยนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำก็ยังมีลุ้นขึ้นต่อได้อีกนะครับ แล้วถ้าเกิดมันทะลุราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบสอง เหรียญได้ด้วย โอเค เทรนขาขึ้นสมบูรณ์ก็กลับมาทำงาน แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันบังเอิญหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้รอบนี้นะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะกลับลงไปลึกพอสมควรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต้นๆ ฉะนั้นแล้วถ้ามันหลุดลงมาได้ครับ ยังไงก็ชะลอการเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปรอซื้อตามแผนที่ให้ไว้จะปลอดภัยที่สุด มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญ หลุดลงมาได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญครับ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ข้อที่สี่นะครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญครับ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลย แล้วก็ข้อห้าครับ ขีดเส้นใต้กับชาวเหวนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ไม่ผ่านราคานี้นะครับ ชาวเหวยังมีหวังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้ด้วยเนี่ยนะครับ ชาวเหวเนี่ยเตรียมโห่ร้องดีใจได้เลยครับ เพราะทองคำเนี่ยน่าจะลงไปลึกทำให้ท่านเนี่ยสามารถหลุดออกจากเหวได้ แต่ถ้าเกิดกลับกันเนี่ยทองคำทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ท่านต้องคงวางแผนแก้ไขพอร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คงมีแค่นี้ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ทองคำเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ ท่านจะเล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ให้จำจุดเปลี่ยนเทรนของแต่ละข้างให้ดีนะครับ เพราะถ้าเกิดมันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ มันก็จะวิ่งกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วอาทิตย์นี้ครับ อาจารย์เติ้งครับ ขอหน้าด้านครับ เลือกเล่นฝั่งขายเปิด sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ ก็เล่นขาย sell อย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับ ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไม่ได้ ก็แค่กลับหน้าเล่นครับ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะครับ ไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้มันวิ่งกันยาวๆอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าขาดทุนแล้วคุณพลิกเกมทันนะครับ ท่านก็ตีกำไรกลับคืนกลับมาได้เหมือนกันนะครับ อาทิตย์นี้ชิวๆครับ เล่นตามแผนไปเลยนะครับ ยังไงก็ฟันกำไรเห็นๆอยู่แล้ว จบสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะ ผมพูดให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่ากรอบทองคำของทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ทองคำเนี่ยวิ่งทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ก็วิ่งกันต่อยาวๆ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ส่วนเป้าหมายกำไรต่ำสุดครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะครับ ที่รอเปิดซื้อบายอยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าราคาทองคำแท่งเนี่ยนะครับ มันทะลุ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ทองคำจะมีแรงซื้อต่อนะครับ ท่านเปิดซื้อบายตามไปเลยครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ข้อที่สองครับ ถ้าทองคำทะลุ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้อีกด้วยครับ ก็เปิดซื้อตามไปอีกครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท และข้อสามครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาครับ แล้วดักรอซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ ทั้งสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ส่วนใครที่รอเปิดขาย sell อยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ จับตามองราคาที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ ถ้ามันหลุดลงมาได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงมาเลยครับ ทองคำจะลงต่อแล้วไปปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ข้อที่สองครับ จับตามองครับที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทครับ ถ้าหลุดลงมาได้ครับ ก็ทองคำก็จะลงต่ออีกนะครับ ก็เปิดขายตามไปครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell ต่อนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะลงต่อไปถึงราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ก็ปิดกำไรตรงนี้แล้วก็จบครับสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ โอเค อาทิตย์นี้ก็คงมีแค่นี้แล้วนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะกลับเข้ามาเป็นคลิปเฉพาะกิจให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมมีคลิปพิเศษเข้ามาครับ ท่านจะได้ติดตามแล้วก็ได้ฟังก่อนใครนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าจากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ